เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานสาครบุรี ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร บริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดิน สองพันสิบ จำกัด หรือ ซี เค วิล กรุ๊ป ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่ประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะโดยมีนายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสุพิญญา นิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์ นายกอบจสมุทรสาคร ร้อยตรีประพันธ์ ถึกสกุล นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร หัวหน้าส่วนราชการ นายภาวัต เตชะเหมภิญโญ กรรมการผู้จัดการบริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดิน สองพันสิบ จำกัดพร้อมคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่บริษัท สื่อมวลชน คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมพิธีค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ภายในพิธีมอบทุนการศึกษา นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายภาวัต เตชะเหมภิญโญ กรรมการผู้จัดการบริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดิน สองพันสิบ จำกัด ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางสุพิญญา นิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้รับมอบค่ะจากนั้นยังได้มอบเงินให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสมุทรสาคร เป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนคุณทรัพย์ จาก ยี่สิบห้า โรงเรียนจำนวน สองร้อย ทุน ทุนละ สองพัน บาท รวมเป็นเงิน สี่แสน บาท รวมแล้วในครั้งนี้นะคะ บริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดิน สองพันสิบ จำกัด ได้มอบเงินเพื่อการกุศลรวม ห้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ สำหรับบริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดิน สองพันสิบ จำกัด ประกอบธุรกิจบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรร ซี เค วิล กรุ๊ป โดยดำเนินกิจการครบรอบ สิบห้า ปี จึงได้จัดกิจกรรมคืนกำไรสู่สังคมในวันนี้ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการกุศล และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนผู้มีความประพฤติดี เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้กับนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อต่อยอดต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆ ที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปค่ะ
สามสองเฮ้ ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับโรงเรียนที่ถ่ายรูปกับ backdrop แล้วสามารถกลับได้เลยนะครับเกษตรครับขอเชิญครับโรงเรียนที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วสามารถเดินทางกลับได้เลย